แล้วก็ มีพานพุ่ม สองข้างท่านที่นั่งก็มีคนคอยถือไอ้ ที่พัดโบกอะค่ะตลอดเวลาสองข้างแล้วก็ตรงข้างๆค่ะรู้สึกว่ายืนนะคะยืนถือพวงมาลัยอยู่ค่ะ แล้วท่านก็ได้นั่งมองไปรอบๆตรงที่หนูนั่งอะหนูได้ยินเสียงฟ้าร้องคำรามคึมค่ำคึมค่ำอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ ฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำแล้วฝนมันก็ตกรู้สึกว่าเย็นแบบหนาวเลยค่ะตรงที่เรานั่งเย็นหนาวมากแต่ ในขณะที่หนูนั่งมองอยู่ท่านก็มองลงมาข้างล่างทุกรอบรอบบริเวณที่ท่านนั่งก็คือ มองมาอ้อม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 จนรอบมาถึงจุดหนูนั่งอะค่ะแล้วเขาท่านก็ได้ถามขึ้นว่า เออมาจากไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ได้บอกว่ามาจากโลกมนุษย์ แล้วท่านก็บอกโลกมนุษย์เป็นยังไงเหรอ มันสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็บอกไม่ได้ตอบเขาหนูก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็ได้ชี้นิ้วลงมาข้างล่าง ภาพที่หนูเห็นข้างล่างมันเป็นภาพกลมๆนะคะแต่ว่าภาพที่เห็นนั้นคือ เป็นโลกมนุษย์ค่ะเป็นแสงแดดจ้าแล้ว ก็มีพวกนักศึกษาค่ะวิ่งไล่คุมฆ่าฟันกันอยู่บนสะพานลอยเหมือนสถานที่แห่งหนึ่งคือกรุงเทพอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งท่าน ได้ชี้ลงมาตรงที่วัดวาอารามค่ะเป็นวัดใหญ่มากแล้วก็มีพ่อขาวแม่ขาวนั่งสมาธิก็มีเดินจงกรมก็มีแล้วก็พระหลายรูปบิณฑบาตแล้วมีสามเณรด้วยอะค่ะ แล้วภาพตรงนั้นก็ มันติดหูติดตาหนูมาตลอดแล้วท่านผู้ที่ชี้หนูไม่รู้จักชื่อท่านนะคะแต่ท่านเป็นใหญ่ในวิมานนั้นค่ะท่านได้สวมแหวนสวยมากค่ะแหวนของท่านเป็นสี อะไรแบบมันสวยค่ะจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ นั่งชมไปสักพักหนึ่งก็มีเสียงเรียกหนูค่ะ เสียงเรียกแต่บริเวณตรงที่ท่านนั่งอะค่ะ มีอาวุธประจำกายท่านแล้วท่านก็แต่งกายสีขาวค่ะแต่งกายสีขาวท่านสง่าค่ะท่าน ผิวพรรณของท่านก็สวยงามค่ะเหลืองทองไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ ความรู้สึกของหนูตรงนั้นก็คือว่า วิมานท่านสวยมากค่ะได้ไปเห็น ประมาณ ไม่แก่ค่ะสัก40กว่าๆได้อะค่ะ ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอายุท่านเท่าไหร่ ก็คืออาวุธประจำกายของท่านก็จะมีพวกหอกพวกแหลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกดาบเป็นดาบโบราณนะคะแบบสมัยที่พระเจ้าอยู่หัวได้รบล่าฆ่าฟันกันนะคะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็มีขันเงินขันทองมีเชิงเทียนมีอะไรแล้วก็มีโต๊ะถาดผลไม้ตั้งอยู่คือระหว่างที่เรานั่งอยู่อะค่ะ ก็มีเทพบริวารที่ท่าน ได้ใช้ลงมาดู เวลาโลกมนุษย์ทำอะไรผิดแล้วก็จะมีไปรายงานท่านเป็นระยะระยะแล้วท่านก็พอเวลากลับไปท่านก็ไปหยิบกินคล้ายๆว่าหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถาดผลไม้ใหญ่มากมีหลายอย่างค่ะ แล้ว เห็นแค่นี้ค่ะแล้วที่เขาขับกล่อมบำเลง ลำถวายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลำอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้ว หนูก็ได้ยินเสียงพ่อขาวแม่ขาวเรียกชื่อหนูให้กลับอะค่ะคือหมดเวลาชมบนสวรรค์แล้วค่ะ หนูก็ได้ชมแค่นี้ค่ะ สวรรค์มี6ชั้นนะคะชั้นต่อไปที่หนูเห็นคือชั้นพรหมค่ะ ท่านบอกอย่างนี้ แล้วหนูก็ได้กลับลงมาท่านยมทูตทั้งสองก็พาหนูไปที่ประตูนรกค่ะ คือประตูนรกก็ มันเป็นเหมือนทางเข้าปากถ้ำนะคะในความรู้สึกของหนูแต่มันกว้างแล้วพอเปิดประตูเข้าไปประตูท่านหนาใหญ่ แล้วก็ สูงสูงมากค่ะแล้วผู้ที่จับหนูไปก็ตัวใหญ่แล้วก็สูง สูงค่ะ แล้วก็พอเข้าไปห้องแรกมันเป็นบ้านผีสิงอะค่ะเหมือนบ้านผีสิงแต่หนูไม่เคยเข้านะคะบ้านผีสิงคือหนูเคยเห็นในหนังอะค่ะมันเป็นอย่างนั้น ก็คือว่าพอเข้าไปเสร็จมันก็มีจิตวิญญาณผี แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะแต่ในใจหนูเรียกผีอะค่ะก็คือ เป็นผีวิญญาณแบบ ผีหัวขาดก็มีผีกระสือลากไส้ก็มีแล้วก็ผี คอหัว ยืดเข้ายืดออกก็มีตาหลุดก็มีมันมากมายก่ายกองค่ะแล้วกองกระดูก โครงกระดูกตรงที่เป็นหลุมๆอะค่ะมันจะมีอีกห้องนึงเข้าไปพอเลยพวกผีวิญญาณพวกนี้เข้าไปก็จะเป็นห้องกว้างแล้วแสงมันจะแดงไปหมดเลยค่ะแสงแดง ไปทั้งหมดทุกห้องเลยค่ะแล้วก็นี้ก็จะเป็นโครงกระดูกแล้วก็จะมีควันหมอกขาวๆโปรยโปรยมาหาเราแล้วก็สีแดงมั่ง สีขาวมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็มีโครงกระดูกค่ะทั้งนั่งทั้งนอนกองทับกันเรียงรายกันอยู่มากค่ะแล้วหนูก็เดินผ่านไปอีกเขาก็พา